สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับการแถลงข่าวสถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคม 2564 ของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ ในวันนี้นะครับสถานการณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็ดีขึ้นนะครับซึ่งก็จะเป็นอยู่ในช่วงที่เตรียมที่จะเปิดจังหวัดรวมทั้งเปิดการเรียนการสอนต่างๆแบบออนไซต์นะครับรวมทั้งอาจจะมีมาตรการในการผ่อนคลายการ ดื่มสุรานะครับในร้านอาหารนะครับซึ่งขณะนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่กำลังประชุมเพื่อที่จะหาข้อ มาตรการต่างๆนะครับที่จะเหมาะสมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับในช่วงสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้รวมทั้งสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะครับใน ส่วนของสายพันธุ์ของเชื้อโควิด -19 ที่กลายพันธุ์นะครับสายพันธุ์โอไมครอนซึ่งจะเป็น สิ่งที่เราจะต้องเฝ้าติดตามข่าวสารต่างๆแล้วก็เฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ของโรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ประจำวันนี้นะครับ วันนี้เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงจากเมื่อวานนี้ วันนี้เราพบเพียง179รายนะครับซึ่งก็จะเป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัดถึง173ลดลงจากเมื่อวานนี้จำนวนเยอะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ยังคงรักษามาตรการการป้องกันโรคส่วนบุคคลกันอยู่นะครับอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปดูสถานการณ์การทำนายโรคนะครับก็จะเห็นว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเรานะครับต่ำกว่าเส้นสีเขียวซึ่งเป็น เส้นที่คาดการไว้ว่า ถ้าเราดำเนินการตามมาตรการทั้ง5ข้อนี้นะครับอย่างเคร่งครัดก็จะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อของเรานะครับไม่เพิ่มขึ้นสูงไปตามเส้นสีส้มหรือว่าเส้นสีแดงนะครับอันนี้ก็แสดงว่าเราเดินกันมาถูกทางนะครับก็ไปดูอีกข้อมูลหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของสถานการณ์ของผู้เสียชีวิตรายใหม่นะครับวันนี้เสียชีวิตทั้งหมด3รายด้วยกันสะสมอยู่ที่130รายโดยไปที่รายแรกนะครับเป็นผู้สูงอายุอยู่นะครับเป็นรายที่128รายเป็นชายไทยอายุ86ปีไม่มีโรคประจำตัวแต่ว่าการติดเชื้อเป็นการสัมผัสในชุมชนนะครับเนื่องจากว่าพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาด แล้วก็ได้รับวัคซีนมาครบ2เข็มนะครับเมื่อ สิ้นเดือน สิงหาเมื่อเดือนสิงหาคม 2564 นะครับโดยวันที่ 13 พฤษภาคมมีอาการเหนื่อยวันต่อมาเข้าตรวจยืนยันก็พบว่าติดเชื้อโควิด -19 นะครับวันที่ 15 พฤศจิกายนเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดเชียงใหม่วันที่ 22 พฤศจิกายนมีอาการมากขึ้นนะครับจึงได้รับการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิงค์แพทย์ให้การรักษาเรื่อยมานะครับจนวันที่ 30 ระบบหายใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตลงในเวลา 13:17 น.
รายต่อไปก็ยังคงเป็นผู้สูงอายุอยู่นะครับรายที่ 129 เป็นชายไทยอายุ 88 ปี มีโรคประจำตัวคือหัวใจไตเรื้อรัง โลหิตจางและโรคเกาต์ปัจจัยความเสี่ยงก็คือการสัมผัสในครอบครัวนะครับซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่ พบได้จำนวนเยอะในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 มาก่อน วันที่ 14 พฤศจิกายนเริ่มมีอาการไข้หายใจเหนื่อยอีก 3 วันนะครับจึงเข้ารับการตรวจยืนยันก็พบว่าติดเชื้อโควิด -19 รับรักษาไว้ที่โรงพยาบาลลานานะครับวันที่ 24 มีอาการมากขึ้นจึงส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิงค์ แพทย์ให้การรักษาเรื่อยมานะครับจนวันที่ 30 พฤศจิกายนระบบหายใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตลงในเวลา 19:40 น.รายสุดท้ายสำหรับวันนี้เป็นรายที่ 130 ของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหญิงไทยอายุเพียง 40 ปีนะครับแต่มีโรคประจำตัวคือเบาหวานความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูง ปัจจัยการติดเชื้อก็ยังคงเป็นการติดเชื้อจากการสัมผัสในครอบครัวและก็ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เช่นเดียวกัน วันที่ 15 พฤศจิกายนเริ่มมีอาการไข้ไอเจ็บคอ หลังจากนั้น 3 วันจึงเข้ารับการตรวจแล้วก็ยืนยันว่าติดเชื้อโควิด -19 รับรักษาไว้ที่ศูนย์แยกกัก โรคนะครับชุมชน โรงแรมเชียงใหม่เกตวันที่ 22 พฤศจิกายนมีอาการมากขึ้นจึงส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอ และส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิงค์ในเวลาต่อมาวันที่ 1 ธันวาคมนะครับระบบหายใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตลงในเวลา 9:45 น.ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตทั้ง 3 รายด้วย โดยข้อมูลของผู้เสียชีวิตนะครับทั้งหมดของจังหวัดเชียงใหม่ 130 รายวันนี้ผมได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่า มากถึง85%นะครับไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 มาก่อน แล้วก็มีเพียง8%นะครับที่ฉีดวัคซีนเพียง 1 เข็มนะครับซึ่งก็ยังไม่เพียงพอนะครับจะต้องฉีดให้ครบ 2 เข็มนะครับซึ่งก็ฉีดครบ 2 เข็มก็เป็นเวลามากกว่า 2 สัปดาห์นะครับจึงจะป้องกันอาการหนักแล้วก็มีการ ป้องกันการเสียชีวิตได้นะครับในจำนวนนี้ที่ฉีดวัคซีนมาครบ 2 เข็มมากกว่า 2 สัปดาห์ขึ้นไปมีเพียง7%เองนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากต่อไปไปที่ความเสี่ยงของ ด้านอายุนะครับก็พบว่ากลุ่มผู้เสียชีวิตนะครับส่วนใหญ่71%เป็นผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ ด้านโรค เรื้อรังนะครับก็จะมี85%นะครับก็จะเป็นมีโรคอยู่ เรื้อรังที่อยู่ในกลุ่ม 7 กลุ่มโรคที่เป็นกลุ่มเสี่ยงของ ที่จะต้องรีบเข้ารับการฉีดวัคซีนโรคโควิด -19 นะครับแล้วก็ผู้ที่อายุน้อยกว่า 60 ปี55%นะครับก็เป็นผู้มีโรคประจำตัวเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นเหตุผลความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทำไมเราถึงต้องมีการรณรงค์ให้ผู้สูงอายุและผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังหรือที่เราเรียกว่ากลุ่ม 607 ต้องรีบเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 โดยด่วนนะครับซึ่งจะเป็นการป้องกันไม่ให้ถ้าติดเชื้อแล้วก็จะไม่ให้เกิดอาการที่หนักแล้วก็ไม่ถึงกับเสียชีวิตได้นะครับมีผู้สูงอายุหลายท่านที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว2เข็มนะครับก็ใช้ เข้ามารักษาในโรงพยาบาลเพียง10วันก็กลับออกไปใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากเชิญชวนนะครับผู้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนใจที่จะฉีดวัคซีนนะครับยังไม่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนช่วงนี้วัคซีนเข้ามาสนับสนุนให้จังหวัดเชียงใหม่จำนวนเพียงพอนะครับท่านสามารถ walk in เข้าไปตามแคมเปญที่เราจัดรณรงค์นะครับในช่วงสัปดาห์ของการฉีดวัคซีน 100% ในจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายผมจะมาเรียนให้อีกครั้งหนึ่งว่าเรามีแคมเปญแล้วก็จะเข้าไปฉีดที่หน่วยฉีดไหนบ้างนะครับก่อนที่จะไปเรื่องของวัคซีนเรามาดูในส่วนของสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ประจำวันนี้นะครับ ทั้งหมด 173 รายที่ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วกลับมานะครับก็มีเพียง 6 รายเท่านั้นเองนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของเราอยู่ที่ 26,663 ราย ในวันนี้นะครับมีผู้ที่รักษาหายเพิ่มจำนวน 326 รายด้วยกันยอดสะสมก็อยู่ที่ 23,891 รายครับ ในส่วนของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในภาคเช้านะครับอยู่ระหว่างการติดตามแล้วก็คัดกรองแยกอาการอยู่เพียง 71 รายนะครับในภาคบ่ายนี้ก็นำเข้าสู่ระบบการรักษาได้ทั้งหมดแล้วนะครับในผู้ที่ติดเชื้อที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลก็มีทั้งหมด 2,571 รายก็แยกเป็นโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ตามที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนของผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการเป็นกลุ่มสีเขียวนะครับรวมทั้ง ผู้ที่มีผลตรวจ ATK บวก <coughs> และไม่มีอาการนะครับก็เข้ารักษาในระบบ CI จำนวน 1,387 รายนะครับแล้วก็ระบบ HI จำนวน 484 รายส่วนผู้ติดเชื้อที่แยกตามกลุ่มอาการวันนี้ลดลงทุกกลุ่มนะครับในกลุ่มสีเขียวก็เหลือเพียง 1,920 ราย กลุ่มสีเหลืองเหลือเพียง 564 ราย และก็สีแดงเหลือเพียง 87 ราย ยังคงมีเตียงว่างที่จะดูแลกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มหนักนะครับ กลุ่มสีแดงใน 87 ราย ขอไปที่ภาพต่อไปเลยนะครับ ถึงร้อยละ 28 นะครับ ที่เป็นกราฟแท่งที่แสดงให้เห็นถึงจำนวนเนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่าในวันนี้นะครับ ยอดผู้ป่วยนะครับที่จะต้อง ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ ในกลุ่มสีแดงแล้วก็ในกลุ่มสีส้มเข้มนะครับ รวมทั้งหมด 87 รายนี้เรา มีเตียงว่างนะครับจำนวนเตียงที่จะดูแลทั้งหมด 120 เตียง เราเหลือเตียงว่างที่จะดูแลอยู่ถึงร้อยละ 28 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ฉีดวัคซีนพร้อมกันหมดนะครับ เราก็จะยังคงที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นกลุ่มที่หนักนะครับ มีอาการหนักเนี่ยได้เพียงพออย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของกลุ่มที่เป็นกลุ่มสีเขียวแล้วก็สีเหลืองขณะนี้ทางโรงพยาบาลสนามต่างๆ ก็เตรียมแผนที่จะถอยอัตรากำลังนะครับ เพื่อที่จะคืนพื้นที่เข้าสู่ภาวะปกติกันแล้วนะครับ ความคืบหน้าก็จะนำมาเรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปไปดูข้อมูลของการเฝ้าระวังโรคนะครับ เรายังต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ มีการ ดูในส่วนของกลุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็พื้นที่เสี่ยงทุกแห่งนะครับ ในวันนี้ยอดตรวจ ATK นะครับ เชิงรุกของทุกอำเภอนะครับ อาจจะลดลงนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพยังคงค้นหาผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการได้ดีทีเดียวนะครับ เราตรวจไปทั้งหมด 1,067 ราย พบผู้มีผลบวก จาก ATK 112 รายนะครับ อัตราการพบเชื้ออยู่ที่ร้อยละ 10.50 แล้วก็ทุกท่านก็ได้รับการติดตามตัวเข้ารักษาในระบบ CI หรือว่า HI ประจำอำเภอแต่ละอำเภอแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปดูการตรวจ RT-PCR ในกลุ่มเสี่ยงสูงและก็ผู้สัมผัสกันบ้างนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีอาการนะครับ หรือว่าผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยรายก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด 2,356 ราย พบเชื้ออยู่ 227 รายด้วยกันนะครับ คิดเป็นอัตราการพบเชื้อสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับร้อยละ 9.63 แต่ก็ต่ำกว่า 10 นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีแนวโน้มลดลงอย่างชัดเจน ในด้านของ ปัจจัยเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับ ยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับ การสัมผัสในครอบครัวยังคงเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ในการติดเชื้อในครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากเรียนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ บางทีท่านอาจจะหยุดอยู่บ้าน หยุดเชื้อนะครับ ไม่ได้ไปรับเชื้อที่ไหนมา แต่คนที่เดินทางเข้ามาหาท่าน ลูกหลานที่มาเยี่ยมเยือนท่านนะครับ อาจจะไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้โดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นต้องระวังกันให้มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ การติดเชื้อจากการสัมผัสในชุมชนเส้นสีเขียวการสัมผัสในที่ทำงานเส้นสีส้มแล้วก็การสัมผัสจากสถานที่เสี่ยงในต่างจังหวัดนี่มีแนวโน้มลดลงอย่างชัดเจนนะครับก็ทำให้ภาพรวมการสัมผัสในครอบครัวนะครับก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ 32.7 รองลงมาก็เป็นสัมผัสในครอบครัวร้อยละ 22.9 แล้วก็สัมผัสในที่ทำงานเหลือร้อยละ 15.6 ครับ ไปดูคลัสเตอร์กันบ้างวันนี้มีอยู่ จำนวนไม่มากนะครับก็สถานการณ์เริ่มดีขึ้นคลัสเตอร์ต่างๆก็เริ่มลดลงนะครับแต่ยังคงมีการพบคลัสเตอร์ใหม่ๆอยู่บ้างจำนวนไม่มากนะครับไปดูกลุ่มแรกนะครับผู้ติดเชื้อในจังหวัด700ขออภัยนะครับ173รายอยู่ในกลุ่มที่เป็นคลัสเตอร์ใหม่แล้วก็คลัสเตอร์ที่ยัง มีการระบาดต่อเนื่องอยู่เพียง24รายด้วยกันนะครับจากทั้งหมด7คลัสเตอร์ก็ประกอบไปด้วยคลัสเตอร์ใหม่นะครับห้างบิ๊กซีดอนจันนะครับสาขาดอนจัน พบใหม่8รายด้วยกันนะครับก็จะเป็นพนักงานในร้านต่างๆเดี๋ยวตอนท้ายก็จะมีแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีพื้นที่ไหนที่ห้างไหนร้านไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงบ้างนะครับต่อไปเป็นคลัสเตอร์ของหจก.เป่าเปานะครับที่ป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็พบเพิ่ม6รายยอดรวมอยู่ที่21รายด้วยกันคลัสเตอร์ของบุคลากรห้อง ฉุกเฉินนะครับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามพบเพิ่ม4รายนะครับก็รวมทั้งหมด5รายด้วยกันบริษัทเทพวงศ์ออคิดนะครับตำบลบ้านสหกรณ์อำเภอแม่ออนพบใหม่2รายนะครับสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติก็พบใหม่2รายและก็คลัสเตอร์เดิมนะครับร้านศิลานาซิลเวอร์หนองจอมสันทรายนะครับพบเพิ่ม1รายรวมทั้งหมด6รายด้วยกัน ต่อไปเป็น คลัสเตอร์ที่อยู่ระหว่างการควบคุมโรคนะครับวันนี้ก็ลดลงนะครับเหลือเพียง7รายนะครับจาก5คลัสเตอร์ก็ประกอบไปด้วยคลัสเตอร์ไซต์งานก่อสร้างสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับวิทยาเขตสลวงขี้เหล็กที่อำเภอแม่ริมนะครับวันนี้พบเพิ่ม2รายรวมทั้งหมดอยู่ที่27รายด้วยกันซึ่ง2รายนี้ก็อยู่ระหว่างการกักตัวนะครับจึงไม่มีผู้สัมผัสเพิ่มต่อไปไปส่วนของห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่านะครับก็พบเพิ่ม1ราย รวมทั้งหมด4รายด้วยกัน แคมป์ของบริษัทไฮไลท์ดีเวล็อปเมนต์นะครับอยู่ที่ตำบลท่าสาราพบเพิ่ม2รายรวมทั้งหมด15รายนะครับบริษัทเชียงใหม่ลานนาบิสซิเนสนะครับพบเพิ่ม1รายรวมทั้งหมด5รายด้วยกันนะครับแล้วก็คลัสเตอร์สุดท้ายเป็นหอพัก PWS อยู่ที่หมู่ที่7ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงนะครับพบเพิ่ม1รายยอดรวมอยู่ที่3รายครับ ต่อไปเป็นคลัสเตอร์ของครอบครัวนะครับอันนี้ก็ลดลงนะครับวันนี้เหลือเพียง5รายจาก2ครอบครัวนะครับก็มาจากครอบครัวหมู่1ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จำนวน3รายด้วยกันแล้วก็ครอบครัวหมู่11ตำบลออนกลางอำเภอแม่ออนนะครับจำนวน2รายก็เป็นสถานการณ์ที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกท่านยังต้องรักษาระยะห่างนะครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือแล้วก็งดการปาร์ตี้สังสรรค์กันก่อนนะครับส่วนผู้ติดเชื้อที่ยังคงต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดเพราะว่าเป็นผู้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด78รายด้วยกัน ผู้ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีก59รายนะครับส่วนผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดจำนวน6รายวันนี้ก็มาจากกรุงเทพมหานครลำพูนปทุมธานีแม่ฮ่องสอนกระบี่ระยองนะครับจังหวัดละ1รายครับ ไปดูข้อมูลของผู้ติดเชื้อประจำวันนี้แยกรายอำเภอนะครับก็อันดับที่1ยังคงเป็นอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับจำนวนทั้งหมด48รายซึ่งในจำนวนนี้ก็มี25รายที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่วันนี้อำเภอดอยเต่าเพิ่มขึ้นมานะครับพบจำนวน10รายด้วยกันอำเภอหางดงนะครับ9รายอำเภอแม่แตง8รายอำเภอสารภีและอำเภอแม่ริมเท่ากันจำนวนอำเภอละ6รายครับนี่ก็เป็นข้อมูลของคลัสเตอร์ที่ยังคงพบอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ต่อไปเป็นข้อมูลของการฉีดวัคซีนนะครับในช่วงสัปดาห์การรณรงค์นะครับเรามีวัคซีน3สูตรให้กับท่านเลือกนะครับวันนี้ก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับวันนี้เข้าไปใช้บริการในหน่วยฉีดต่างๆจำนวนเยอะทีเดียวทำให้ยอดผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่พุ่งขึ้นไปอยู่ที่84.07% นะครับซึ่งถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับจำนวนผู้ที่ได้รับการฉีดทั้งหมด 1,453,902 รายก็ถือว่าสูงนะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับเราก็จะ ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ให้มากที่สุดนะครับถ้าได้ 100% ได้ยิ่งดีนะครับแต่เราก็จะรณรงค์นะครับแล้วผมก็จะแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับว่าขณะนี้เรามีแผนการรณรงค์อย่างไรบ้างในตอนท้ายนะครับไปดูข้อมูลกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับกลุ่มเสี่ยงสูงส่วนของผู้สูงอายุก็ฉีดไปเยอะเช่นเดียวกันนะครับ 82.42% นี่คือความปลอดภัยของพ่ออุ้ยแม่อุ้ยของเรานะครับเพราะว่าท่านเหล่านี้เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงถ้าได้รับเชื้อเข้าไปก็จะทำให้เกิดอาการหนักแล้วก็เสียชีวิตได้แต่วันนี้ดีใจมากเลยนะครับทั้งหมด 112.42 มากถึง 270,067 ท่านนะครับได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วนี่ก็จะเป็นข้อมูลของกลุ่มเสี่ยงสูงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ในกลุ่ม 607 ก็คือกลุ่มผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับก็ฉีดไปแล้วทั้งหมดร้อยละ 112.50 นะครับก็รวมทั้งพี่น้องที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับรวมทั้งผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยในจังหวัดเชียงใหม่โดยที่ไม่ได้แจ้งย้ายเข้ามาด้วยนะครับข้อมูลจึงมากกว่าจำนวนของกลุ่มเป้าหมายนะครับอันนี้ก็จะเป็นความมั่นคงของจังหวัดเชียงใหม่ในกลุ่มผู้ป่วยกลุ่ม 7 กลุ่มโรคเรื้อรังซึ่งก็เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเช่นเดียวกันได้รับการฉีดจำนวนเยอะทีเดียวนะครับส่วนประชาชนทั่วไปอายุ 18-59 ปีวันนี้ก็ฉีดไปแล้วตัวเลขสวยเลยนะครับร้อยละ 81.81 นะครับฉีดไปแล้ว1 ล้านกับ 40,000 กว่ารายนี่ก็ถือว่าจำนวนสูงเช่นเดียวกันนะครับในขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ของเรารณรงค์นะครับสัปดาห์การฉีดวัคซีนเป้าหมาย100 ล้านโดสทั่วประเทศนะครับพร้อมกันทั่วประเทศระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะครับวันนี้วันที่ 2 ธันวาคมก็คงเหลืออีก 3 วันเท่านั้นที่จะรณรงค์แคมเปญนี้นะครับก็คือให้กับพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับเข้าไป ฉีดวัคซีนโดยมีให้เลือก 3 สูตรนะครับสูตรแรกนะครับก็เป็นไฟเซอร์เข็มที่ 1 แล้วก็ไฟเซอร์เข็มที่ 2 สูตรที่ 2 เป็น แอสตราเซเนกาเข็มที่ 1 แล้วก็ไฟเซอร์เข็มที่ 2 สูตรที่ 3 เป็นชิโนแวคเข็มที่ 1 แล้วก็แอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 นะครับทั้ง 3 สูตรท่านสามารถเลือกได้เลยนะครับแต่ว่าท่านที่เลือกสูตรที่ 1 นะครับขอให้ดูวันเวลาแล้วก็หน่วยฉีดสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าบางหน่วยฉีดได้ปิด สูตรนี้ไปแล้วนะครับก็มีข้อมูลของหน่วยฉีดไหมครับขอโชว์หน่วยฉีดให้กับพี่น้องประชาชนได้ดูครับผมนี่ก็ยังคงเหลืออีก 2 หน่วยฉีดนะครับที่จะเปิดให้ฉีดไฟเซอร์เข็ม 1 กับไฟเซอร์เข็ม 2 ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 3 ธันวาคมก็คือหน่วยฉีดที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็หน่วยฉีดของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ที่ตั้งอยู่ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับยังคงเหลืออีก 2 หน่วยฉีดนะครับที่จะเปิดให้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 1 แล้วก็ไฟเซอร์เข็มที่ 2 นะครับเข้าไปรับบริการวันพรุ่งนี้ได้อีก 1 วันนะครับส่วนสูตรที่ 2 และสูตรที่ 3 ตามศูนย์ฉีดต่างๆนะครับยังเปิดให้บริการอยู่รวมทั้งศูนย์ฉีดในโรงพยาบาลทุกอำเภอนะครับพี่น้องประชาชนสามารถ walk in เข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนนักเรียนที่มีอายุ ระหว่าง 18 ถึงขออภัยนะครับ 12 ถึง 18 ปีไม่ต้องกังวลนะครับในส่วนของวัคซีนของเด็กกลุ่มนี้ฉีดได้เฉพาะสูตรไฟเซอร์เข็ม 1 และก็ไฟเซอร์เข็ม 2 เท่านั้นเรามีการ แยกวัคซีนสำหรับนักเรียนไว้ให้แล้วนะครับนักเรียนที่อยู่ในระบบของการศึกษาถ้าท่านยังไม่ได้เปลี่ยนใจหรือว่าแจ้งความจำนงที่จะฉีดนะครับท่านสามารถแจ้งไปที่หน่วยฉีดหรือว่าแจ้งไปที่โรงเรียนของท่านนะครับเพื่อที่จะเข้ารับการฉีดสูตรนี้หลังจากนี้ได้เลยนะครับแต่ขอให้รีบเข้ามาฉีดโดยเร็วนะครับเพราะว่าเรามีการเตรียมที่จะผ่อนคลายในเรื่องของการเปิดเรียนออนไซต์แล้วนะครับท่านต้องเข้ามารับการฉีดวัคซีนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาปกตินะครับหรือว่าไม่ได้อยู่ในระบบของการศึกษาแล้วนะครับทำงานแล้วต่างๆที่มีอายุระหว่าง 12-18 ปีก็ขอให้ไปติดต่อที่หน่วยฉีดต่างๆนะครับเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 1 และก็ไฟเซอร์เข็ม 2 ได้นะครับเรายังมีการ แยกวัคซีนส่วนนี้ไว้ให้กับท่านอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่ส่วนท่านที่รอคอยเข็มที่3นะครับหรือว่าเข็มกระตุ้นหรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่าเข็ม booster นะครับในขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่เปิดให้ท่าน walk in ได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงสัปดาห์รณรงค์การฉีดวัคซีน 100% ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการฉีดเข็ม 3 ในส่วนของวัคซีนยี่ห้อแอสตราเซเนกาก่อนนะครับเฉพาะยี่ห้อเดียวนะครับที่ท่านจะเข้าไปรับการ booster หรือว่ากระตุ้นได้นะครับโดยผู้ที่จะสามารถเข้าไปขอรับการฉีดวัคซีนเข็ม 3 ได้ก็จะเป็นผู้ที่ผ่านการฉีดวัคซีนชิโนแวคนะครับหรือว่าชิโนฟาร์มมาแล้วครบ 2 เข็มเกิน 3 เดือนหรือว่า 90 วันขึ้นไปนะครับท่านก็ขอเข้ารับการฉีดที่หน่วยฉีดต่างๆขอให้ทุกท่านได้ดู info การประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าหน่วยฉีดแต่ละแห่งก็จะมีวันและก็เวลาในการบริการที่แตกต่างกันท่านดูตรงนี้ให้ดีๆนะครับแล้วก็เดินเข้าไปรับการขอฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 ได้เลยถ้าหากจำไม่ได้นะครับว่าวันไหนก็สามารถโทรไปสอบถามได้ที่ call center นะครับโรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่นะครับหมายเลข 089 102 3422 089 102 5783 และ 089 ขออภัยครับ 089 102 8632 นะครับนี่เป็นเรื่องของวัคซีน การฉีดวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่นะครับส่วนสถานที่เสี่ยงนะครับสุดท้ายนี้ผม ลืมในเรื่องของการประกาศสถานที่เสี่ยงของจังหวัดเชียงใหม่ไปเลยนะครับก็ขอประกาศอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องที่เดินทางเข้าไปใช้บริการหรือว่าสัมผัสกับพนักงานนะครับของ3 ร้านหรือว่า3กิจการนี้นะครับก็ประกอบไปด้วย1นะครับร้านศิลานาซิลเวอร์นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหนองจ้อมอำเภอสันทรายนะครับแล้วก็อันดับที่2ก็คือโรงเพาะกล้าโป่งแยง ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมนะครับแล้วก็3นะครับร้านค้าที่ตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีสาขาดอนจันนะครับซึ่งประกอบไปด้วยธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับร้านช็อปของวาโก้สตูดิโอนะครับแล้วก็ร้านขายยาเพียวและก็แผนกเบเกอรี่ของบิ๊กซีดอนจันนะครับผู้ที่เข้าไปใช้บริการหรือว่าสัมผัสกับพนักงานตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนจนถึง 2 ธันวาคม 2564 ขอให้ท่านสังเกตอาการตัวเอง 14 วันนับจากวันที่สัมผัสความเสี่ยงวันสุดท้ายนะครับถ้าหากมีอาการผิดปกติมีไข้มีไอมีน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสนะครับอาการใดอาการหนึ่งให้รีบเข้าไปขอรับการตรวจนะครับ RT-PCR นะครับเพื่อหาเชื้อโควิด -19 ได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่งหรือว่าที่ศูนย์ตรวจเฉพาะกิจนะครับศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับร้านศิลานาซิลเวอร์นะครับตำบลหนองจ๊อมอำเภอสันทราย โรงเพาะกล้าโป่งแยงตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมและก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยาช็อปวาโก้สตูดิโอร้านยาเพียวแผนกเบเกอรี่บิ๊กซีดอนจันนะครับทั้ง 3-4 แห่งนี้ขอให้ท่านสังเกตอาการ 14 วันครับนี่ก็คือความปลอดภัยแล้วก็ความห่วงใยของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ที่มีต่อพี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับในขณะนี้ทุกท่านยังต้อง <coughs> รักษากาดของตัวเองไว้ให้ดีนะครับกาดอย่าเพิ่งตกเราก็จะผจญกับโรคโควิด -19 ไปนะครับได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตกันได้อย่างปกตินะครับเพื่อที่ จะเดินหน้ากันต่อไปของทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับในวันนี้ก็ผมนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและก็รับชมการแถลงข่าวของศูนย์บัญชาการสถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ